ม โดนบล็อกไป7 วันนะครับ เลยต้องเอาช่องสำรองช่องมือปราบขุนดง1มานะฮะ ครับ ด่าพระมากไปหน่อย นะ ครับ พี่อะไรจะถ่ายรูปนะเมื่อกี้เนี่ยเชิญมาใครถ่ายรูปเชิญเลยฮะ เล็กไปเอาไอ้ผัดกะเพราดีกว่า ผัดกะเพราไข่ดาวให้คุณพ่อ เชิญฮะ ใครถ่ายให้อ่ะ มาลูก
1 2 1 2